สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนี่แล้วครับ ครับในช่วงของ แรงศรัทธา ของทางช่อง เฮง เฮง แสง channel อันนี้ก็สิเป็น ขุนแผนผงพรายกุมาร ของหลวงปู่ทิมครับ ก็จะเป็นพิมพ์ปลุก พราย อันนี้ก็จะเป็น เนื้อขาว ก็จะ บางองค์ก็จะมีตะกรุดฝังไว้นี่นะครับ ตรง ไอ้ ฐานท่านหรือไอ้ ขาท่าน ที่จะขัดท่านขัดสมาธิ แล้วก็จะมีจีวรของท่านแปะ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนปลุกพรายกำลัง จม ลาย พระคาถากับปลุกพราย ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ทิมที่ท่านได้สร้างเป็นเนื้อเขียว เนื้อเขียวก็จะเป็น พวกวาน พวกวานพวก สีผึ่งครับของหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทาบ นี่ก็จะสวยงามมากๆอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ ถ้าจำไม่ผิดก็จะสร้างประมาณสองห้าศูนย์สามแล้วครับ นี่ สวย สวยงามสวยงามมาก ก็จะ มีทั้งหมดก็จะหาองค์อันนี้ก็จะเบิ้งองค์ที่สองต่อไปครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีจีวร ไว้ใต้ฐาน พระแต่ละองค์ ก็จะความหนา ความบางบ่เท่ากันครับ พิมพ์เดียวกันแต่ก็ที่ องค์บ่ซ้ำกัน ก็จะเป็นลักษณะของการ แบบว่าม้วนสารของพระหัวโตองค์ใหญ่องค์ หนาองค์บางไปนะครับ สีสวยธรรมชาติงาม หายาก ก็ได้ขึ้นคาบธรรมชาติครับ มาเบิ่งองค์ต่อไปครับ นี่องค์นี้ก็จิ ดีในจักหน่อย องค์นี้ก็จิ ฝังตะกรุดนี่แหละครับ องค์หนึ่งสวยงาม ลักษณะก็จะออกเดียวกันเนื้อขาว ออกสีเขียว เป็นเนื้อหวาน ผสมหวานผสมผงไผ่กุมาร หลายๆอย่างที่หลวงปู่ท่านได้ มีมวลสารมารวบรวมของแต่ละรุ่นแต่ละปีแล้วครับ แต่ละปีท่านจะสร้างก่อน แล้วจึงค่อยมาแจก ชาวบ้านปีถัดมานะครับ จังว่าจังเฮ็ดปี เก้าสิบกว่าก็สิเก้า สิบสามบ่ สองสี่เก้าสามก็สิแล้วสองสี่เก้าสี่เก้าห้าไปนะครับ เอามาครับเพิ่งอีกองค์ต่อไปอันนี้ องค์นี้ก็สิ หน่อยลงมาในจังน้อยก็สิ หนาบ่ทอองค์เมื่อกี้นี่ครับ นี่ก็สิมีจีวรปิด องค์นี้ก็สิบ่มีตะกรุด ก็ถือว่าโชคดีมากที่ว่าได้ตะกรุดมาองค์ องค์หนึ่ง คล้ายๆกันนะครับมวลสาร เพราะว่าพระเอามาจากที่เดียวกัน บ่ต้องห่วงครับก็เบิ่งไปเรื่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆเราเกิดบ่ทันแล้วก็ศึกษากันไปเรื่อยๆผมบอกแล้วไม่มีผู้ใดเก่งไปทุกอย่างหรอกครับ เซียนก็บ่ได้ว่าฮู้จักเบิดสู่พิมพ์สู่นี่หรอกครับ ถ้าผู้ที่บ่ได้ติดตามหลวงปู่ทิมอีหลีก็ บ่ รู้หรอกครับ อันนี้ก็องค์ต่อไป องค์นี้ก็สิ ก็สิฝังตะกรุดอยู่นะครับแต่ตะกรุดอาจจะอาจสิหลุดเพราะว่าเก่าหลาย ก็สิหลุดออกไปนำ แน่ แต่ละรุ่นแต่ละนี่บ่คือกัน นี่ก็องค์นี้ก็สวยหนาองค์นี้หนาครับหนาสวยงามมาก เอาละครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆว่าสิมีพระของอาจารย์ใดจะจิ ท่านใดมาลงให้เบิ่งก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมก็จะมีมานำเสนอกว่าเครื่องรางทุกๆอย่างที่ผมก็สิมีมาผมก็สิมาลงให้เบิ่ง ของแต่ละอาจารย์ซึ่งผมก็บ่ได้ว่าเป็นเซียนเป็นหยังผมก็คนธรรมดาแต่เฮาก็ค่อยๆศึกษากันเอาไปก็ ศึกษากันเบิ่งว่าหม้องนี้สมควรเป็นแบบใดแบบใดล่ะครับเฮาต้องใช้วิจารณญาณบ่มีไผรู้ไป เบิดทุกอย่างหรอกครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม